ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานบุญนะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชกับ
น้องจิ๊บสะพานสายบุญนะคะคราวนี้น้องจิ๊บกับพี่สกลนะคะ ก็ได้อยู่ที่วัดโพธิ์ทองวนาราม
ครับ
ตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ วัดโพธิ์ทองวนารามแห่งนี้นี่นะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะวัดนี้กำลังจะพัฒนาสร้างอุโบสถนะแต่ยังขาดปัจจัยอีกมากมายที่จะรุ่งรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีนี้ก็จะมีงานกฐินภายในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญมาร่วมบุญกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครที่มาไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากจะร่วมบุญก็โอนมาทางหมายเลขบัญชีวัดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดต่อหลวงพ่อที่เบอร์โทรได้เลยค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีนะว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างให้น้องจิ๊บพาไปนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อเลยค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ยจะได้พาเราชมบรรยากาศภายในวัดนะคะไปเลยค่ะ
ครับผม
ขอเจริญพร ถึงญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อันนี้ก็ได้มีโอกาส ได้ พูดถึงความเป็นไปมา ของวัดโพธิ์ทองวนารามตรงนี้ ตั้งแต่ปี 2548 ที่อาตมามาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่มีอะไร อย่างศาลาที่โยมเห็นนี้ก็ได้แรงศรัทธาจากญาติโยมชาวบ้านมั่งชาวกรุงเทพมั่งก็หลายๆคน ได้มาร่วมกัน เพราะว่าวัดตรงนี้ อาตมาสร้างวัดให้เป็นเซเว่น ของชุมชนก็คือการปลูกป่า เพื่อให้ได้เกิดอาหารตามธรรมชาติและป่าที่โยมเห็นรอบๆวัดตรงนี้นี่ ก็เป็นเซเว่นของชุมชน ทีนี้ความเป็นไปมาก่อนที่อาตมาภาพจะได้มาอยู่ตรงนี้นี่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 ถึงพ.ศ. 2546 นี้อาตมาอยู่ที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็พอมาถึงปี 2548 อาตมาก็ได้มาอยู่ ที่วัดตรงนี้เมื่อก่อนวัด ยังเป็นวัดยังไม่ถูกต้อง แล้วก็ได้ไปขอชื่อวัดเป็นวัด ขอตั้งวัดสร้างวัดแล้ว ได้ชื่อวัดว่าวัดโพธิ์ทองวนาราม เพราะว่าเขาเห็นว่ามีป่าที่สมบูรณ์ ป่าที่เห็นตรงนี้ก็เป็นป่าที่ปลูกเสริม ขึ้นมา แล้วก็ได้สร้างป่าให้เป็นเซเว่นของชุมชน ทีนี้วัดตรงนี้เสน่ห์ของวัดตรงนี้ก็คือ จะมีป่าอาตมาจะอนุรักษ์ป่ารักษาป่าไว้ ให้ป่านี้อยู่ ให้อุดมสมบูรณ์ ทีนี้กิจกรรมของวัดตรงนี้ที่สร้างอยู่เป็นประจำทุกๆปีนั่นก็คือจัดงานปริวาสกรรม สร้างงานปริวาสกรรมเพื่อให้ ได้สิ่งที่ถาวร ยั่งยืนของชีวิตให้กับญาติโยมในชุมชนและก็ในละแวกอำเภอภูสิงห์ ตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทุกๆที่ที่เขาได้มา นั่นก็คือการได้มา ศึกษาในเรื่องของหลักธรรม แล้วก็ได้ เข้าใจในเรื่องของความ เจริญความเสื่อม วัดตรงนี้จะไม่ให้จะสอนให้ญาติโยมนี้ไม่ลุ่มหลงไปใน อบายมุข หรือไม่ให้ลุ่มหลงในความเชื่อที่งมงาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าโชคชะตาวาสนาเรื่องหวย อาตมาจะไม่สอน อาตมาจะสอนในเรื่องของกรรมฐาน สอนให้โยมนี้เข้าใจในเรื่องของวิปัสสนา ทีนี้งานที่สร้างอยู่ประจำทุกๆปีก็คืองานปริวาสกรรม งานปริวาสกรรมนี้มันมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ช่วยให้พระสงฆ์ได้เล่าเรียนศึกษาเรื่องพระธรรมวินัย ช่วยเหลือพระสงฆ์ที่ ไม่เข้าใจในเรื่องของพระธรรมวินัยอาจจะ พลาดพลั้งในตัวเองไปต้องอาบัติ แล้วก็ได้เข้ามาสู่ในขบวนการของสังฆกรรมใหญ่ของพระพุทธศาสนาคือ สังฆกรรมของปริวาสนั่นคือการออกกำพาน คือถ้าพระสงฆ์นี้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษนี้ ปริวาสช่วยเหลือได้ ฉะนั้นแล้วพระสงฆ์อีกอย่างที่มาร่วมนี้ก็ได้ศึกษาเรื่องข้อวัดปฏิบัติ ทีนี้ญาติโยมเองก็ได้มาร่วมทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็ได้มาฟังธรรม เพื่อไม่ให้ตนเองนี้ได้เกิดความลุ่มหลง เกิดความงมงายไม่ใช่ว่าจะรอแต่โชควาสนา บางคนนี้อาตมาเคยสอนว่าเข้าไปวัดไปเห็นต้นไม้อย่าคิดว่าไปถึงวัด เข้าไปวัดไปเห็นพระ อย่าเข้าใจว่าไปถึงวัด แต่พอเข้าไปวัดแล้วให้เข้าถึงใจในตัวเอง ใจตัวเองนั้นถือว่า วัดความดีความชั่วเข้าใจมีปัญญาเขาว่าความดีความชั่วที่มาอยู่ในใจของตัวเอง อาตมามาจัดงานปริวาส เพื่อสงเคราะห์พระสงฆ์ เพื่อสงเคราะห์ญาติโยมชาวบ้าน ให้เขาได้เข้าใจในเรื่องของหลักธรรม เข้าใจในเรื่องของความ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา สิ่งที่วัดตรงนี้ขาดแคลนก็คือขาดแคลนอุโบสถ เวลาพระจะลงสังฆกรรมแต่ละทีก็ต้องขนพระไปลงบ้านอื่นซึ่ง ต้องใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเพราะอยู่ไกลกัน แล้วก็ไปบางทีไปขอ ความอนุเคราะห์เขาก็เกรงใจเขานะก็เลยอยากจะมีโบสถ์อยากจะมีโบสถ์อยากจะสร้างโบสถ์อาตมาเคยสร้างไปครั้งหนึ่งแล้วแหละ แต่สร้างไม่สำเร็จเพราะว่าปีนั้นปี 2554 เกิดน้ำท่วมกรุงเทพ เจ้าภาพที่เขามาจับจอง เขาก็ ไม่ได้มาเลยเขาตั้งแต่นั้นมาเขาขาดการติดต่อไป อาตมาก็รอว่าจะมีคนใจบุญมาช่วยสร้างไหม ก็ได้แต่ปลอบใจชาวบ้านซึ่งมันตรงนี้มันเป็นเขตชายแดน แล้วก็ญาติโยมมาอยู่กัน หลายพื้นที่หลายภาษา ก็ต้องรอคอยปลอบใจญาติโยมค่อยๆทำกันไป แต่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ก็คืองานปริวาสกรรมแล้วก็งาน วัฒนธรรมประเพณีเหมือนที่วันนี้เนี่ยมีญาติโยมกำลังมาเตรียมงาน ออกพรรษา แล้วก็ต่องานบุญกฐิน โยมก็จะมาช่วยกันทำ อย่างนี้อยู่เป็นประจำ ทีนี้อาตมาก็ยังเล่าเรื่องความเป็นไปมาเรื่องชีวิตของความเป็นพระของอาตมายังไม่ละเอียด ทีนี้อาตมาขอย้อนเล่าใหม่เล่าเริ่มใหม่ว่า ก่อนที่อาตมาจะได้มาอยู่วัดตรงนี้วัดเมื่อก่อนเขาตั้งว่าวัดบ้านโพธิ์ทอง ตอนนั้นก็สร้างด้วยคุณธรรมของชาวบ้าน แต่ไปขอทางกฎหมายเขาเนี่ยเขาไม่ให้ชื่อว่าวัดบ้าน เพราะมันเป็นระบบของกฎหมายเขาเลยเปลี่ยนมาเป็นวัดโพธิ์ทองวนาราม ตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้สร้างวัดขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ปี 2550 เป็นวัดที่ถูกต้อง ทีนี้ก็พอได้แล้วก็อยากจะสร้างโบสถ์แต่ว่าสร้างไม่สำเร็จสักทีก็ได้สร้างแต่ จัดแต่งานปริวาสกรรม เพราะว่า ชาวบ้านตรงนี้ก็อยู่ในเขตชายแดน ชาวบ้านก็มีอาชีพคือทำนาแล้วก็ทำไร่ อยู่เป็นประจำ ก็คงไม่มีกำลังที่จะสร้างเพราะว่าโบสถ์นี้ก็ต้องสร้างใหญ่ เพราะว่าจะสร้างครอบองค์พระประธาน เดี๋ยวโยมจะได้ไปเห็น ภาพป่าซึ่งเป็นเสน่ห์ของวัด แล้วก็ไปเห็นพระประธานซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านตรงนี้ ชาวบ้านตรงนี้เวลาเขา ลูกหลานจะไปสอบครูสอบอะไรเขาจะมาขอพรซึ่งเป็นหลวงพ่อที่ หลวงพ่อองค์นี้นี่ตั้งแต่ปี 2549 นะ ได้ ประทานพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร วัดบวรท่านประทานมาให้บรรจุที่ เศียรขององค์พระประธาน ไม่ใช่องค์ที่เห็นอยู่ข้างหลังแต่องค์นู้นองค์ใหญ่นู่น มันจะมีที่นู่นนะ ฉะนั้นอาตมาก็สร้างตรงนี้มาอยู่ก็อยู่กับชาวบ้านอยู่มาก็ตรงนี้กิจกรรมของวัดก็อยู่เป็นประจำก็คือว่า พาชาวบ้านทำวัดสวดมนต์ ทุกวันตอนกลางคืน ตอนเช้า พระเณรก็ได้มาทำวัดเช้า แต่เช้าญาติโยมยังไม่มาญาติโยมก็คงมาแต่ตอน กลางคืนตอนเย็น ส่วนข้อเสียของวัดตรงนี้มันข้อเสียก็คือว่ามันอยู่ติดหมู่บ้าน อยู่ใกล้หมู่บ้านเกินไป แต่ข้อดีของวัดตรงนี้คืออะไร สามารถทำให้หมู่บ้านนี้มีป่ากลางหมู่บ้านมีป่าอยู่ใจกลางของหมู่บ้านนะ ก็มันมีข้อดีข้อเสียไม่ว่าแต่ที่ตรงไหนแต่ที่ดีมากที่สุดคือว่าชาวบ้านมีความมั่นคงแล้วก็เข้าใจในหลักธรรมก็คือว่าตรงนี้วัดตรงนี้ จะไม่สอนให้ญาติโยมนี้ งมงายในเครื่องรางของขลัง งมงายในเรื่องของวัตถุ งมงายในเรื่องโชควาสนาราศีหรือว่า เรื่องของ ความร่ำรวยทางลัดก็คือว่าขอหวยขอเบอร์แต่นี้ที่นี้ไม่สอน ทีนี้จะสอนในเรื่องธรรมะแล้วก็เรื่องของวิปัสสนา แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เวลามีทรัพย์แล้วอย่าใช้ทรัพย์แบบลุ่มหลงตัวเองอย่าใช้ทรัพย์แบบว่างมงายตนเองแม้แต่การทำบุญก็เหมือนกัน อย่าทำบุญแบบเมาบุญอย่าทำบุญแบบว่าเอาหน้า จงทำบุญแบบ ให้ มีความ สมดุล ของตนเองแล้วก็ทำบุญให้เข้าใจในเรื่องของหลักทำบุญนะถ้าญาติโยมท่านไหน มีความประสงค์ อยากจะร่วมบุญสร้าง ถาวรวัตถุเพื่อให้เป็น สมบัติของแผ่นดินเพื่อให้เป็นมรดกของพระพุทธศาสนาก็เจริญพรตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นในหน้าจอนะก็ขอฝากบอกบุญให้กับญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนนะที่ได้รับชม ในทีมงานต่อไปโยมทุกท่านก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีสาระประโยชน์มากมายนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์ทองวนารามนะครับตำบลตึกชูนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีคณะกรรมการและสาธุชนคนใจบุญที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดแห่งนี้คือหมายความว่าเป็น ประธานนะครับหรือว่าเป็นผู้ก่อสร้างริเริ่มภายในวัดแห่งนี้โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาที่จะช่วยกันนะเอาเดี๋ยวถามคุณ พี่ว่าภายในวัดมีอะไรบ้างที่คุณพี่ช่วยทางวัดนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะดิฉันชื่อสมศรีเข็มทองค่ะเป็น กรรมการโดยที่ว่าอยู่ที่วัดนี้เป็นผู้ทำบัญชีเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย
ครับ
แต่จะไม่เป็นคนถือเงินคือหลวงพ่อท่านจะให้ ภายในวัดนี้ที่ทำงานก่อสร้างที่สร้างเสนาสนะหรือว่าถาวรวัตถุในวัดได้ก็เพราะปัจจัยที่ญาติโยมช่วยกันมาคนละ5 บาท10 บาทหรือ
ครับ
แบบ เหมือนกับเราช่วยกันค่ะพอดีจะเป็นกรรมการที่เกี่ยวกับการทำบัญชี
ครับผม
หลวงพ่อจะตั้งกรรมการขึ้นมาคือกรรมการคนที่ถือเงินก็ไม่ต้องเกี่ยวกับบัญชีคนที่ถือบัญชีก็ไม่ต้องถือเงิน
ครับ
เวลาที่จะจ่ายอะไรก็ต้องเรียนหลวงพ่อท่านให้รู้ว่าจะต้องจ่ายอะไรคือหลวงพ่อท่านจะ สร้างอะไร จะซื้อวัสดุก่อสร้างอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น คณะกรรมการหรือว่าจะเป็นคนลงบัญชีทุกบาททุกสตางค์เป็นคนทำบัญชี
หน้าที่คุณพี่ ครับผม ครับผม
แต่ไม่ต้องถือเงินนะคนทำบัญชีเพราะว่ามัน
แต่อยากให้คนที่จะมาร่วมช่วยกันสร้าง
จะ ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณ
ครับผม
ทาง
รายการนพเก้าครับ
รายการนพเก้าทางช่อง5นะคะที่ให้ความเมตตากับวัดโพธิ์ทองวนารามได้มีโอกาสได้ ออกสื่อเพื่อที่จะเชิญชวนให้สาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมด้วยช่วยกันในการก่อสร้างคือ ที่วัดโพธิ์ทองวนารามหลวงพ่อจะมีงานประจำปีก็จะเป็น งานที่ทำหลักๆเป็นประจำก็คือจะเป็น บุญปริวาสกรรมคือปริวาสกรรมนี้ก่อนจะเริ่มงานปริวาสกรรมจะมีแต่ก่อนนี้เรายังมี สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็น สมเด็จพ่อร.9เนาะ ที่ท่านยังไม่สวรรคตเราก็จะทำเป็น บวชอุปสมบทหมู่เพื่อที่จะ
บวชให้แก่คุณพระคุณเจ้า
บวช ถวาย เป็น
ถวาย
จะบวชถวายเป็นพระราชกุศลให้ท่านเป็นประจำทุกๆปี
ครับผม ครับผม
แล้วทีนี้หลังจากบวชเราก็จะ บวชนี้จะบวชวันที่6ค่ะวันที่6กุมภา เป็นงานประจำปีไปแล้วคือวันที่6กุมภาจะบรรพชาอุปสมบท แล้วก็จะหลังจากนั้น2วันก็จะเป็นการขอปริวาสคืองานปริวาสกรรมหลวงพ่อจัดขึ้นทุกปีเพื่อที่จะ
อ๋อ
ให้พระเจ้าพระสงฆ์ที่มีการพ่องจากศีล
อืม อ๋อ
เพื่อที่จะได้มาอยู่ชำระศีลจริยวัตรให้บริสุทธิ์ตามพระธรรมวินัยคือพระธรรมวินัยต้องมีในข้อวัดที่มี10ข้ออยู่ที่ข้อที่6พระสงฆ์ต้องเข้าอยู่ปริวาสกรรม
ครับผม
จะก็เลยจะมีเป็นบุญประจำปีคือ
ครับ
ทางวัดนี้จะให้ ญาติโยมมาช่วยกันอนุเคราะห์ให้พระสงฆ์มีที่อยู่ปริวาสกรรมเพื่อที่จะได้เป็นพระที่มีศีลบริสุทธิ์
ครับผม
แล้วก็เรื่องการก่อสร้างก็อยาก ชี้แจงหรือว่าอยากเรียนเชิญให้พ่อแม่พี่น้องได้ช่วยกันในเรื่องของ หลวงพ่อท่านอยากมีอุโบสถ
อ่าครับครับผมใช่ใช่
อยู่ในวัด พอดีบวชทุกปีก็จะบวชหลายรูปแต่
อืม
ต้องนำนาคที่จะบวช ไปบวชที่โบสถ์บ้านอื่นที่อยู่ไกลๆค่ะที่อยู่ไกลๆใช่ค่ะ
แต่อุโบสถยังไม่แล้วเสร็จใช่ไหมอ๋ออุโบสถยังไม่แล้วเสร็จ อืม
ก็คือปัญหาที่จะต้อง
ครับ
เหมารถต้องเอารถขนนาคไปบวชที่อื่นค่ะ
ครับผม แล้วคุณพ่ออะไรครับผมคุณพ่ออะไรครับเดี๋ยวผมคุณพ่อทำหน้าที่อะไรครับ
บอกไปเลย
ผมเป็น คนแก่อยู่ในวัดวา
อ๋อดูแลภายในวัดเนี่ยช่วย
ดูแลพระอยู่ในวัดวา
อ๋อครับผม ครับผมแล้วคุณพี่ล่ะครับ
ค่ะดิฉันชื่อประวัติสอนเข็มทองค่ะ
ครับ ครับผม
จะเป็น ผู้ช่วยพระอาจารย์นะคะในการขับรถระยะไกลๆนะคะถ้าเป็นใกล้ๆก็จะมีพี่ชายกับหลานชายมาช่วยเป็นคนขับ
อืม โอ้โห โอ้ ครับผม อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะขับเป็นจังหวัดเชียงใหม่ตากหรือว่าจะเป็นชุมพรสุราษฎร์อย่างนี้ก็ดิฉันนะคะหรือใน
ครับผม คุณพี่ โอ้โหเก่งมากครับ
จะไปรับกิจนิมนต์
กรุงเทพ
โอ
เทศ
ค่ะรับกิจนิมนต์เทศก็ไกลๆอย่างเงี้ยจะเป็นดิฉันนะคะเพราะดิฉันรู้เส้นทางอะค่ะ
้ครับ โอ้ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยจะไปกับผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้มีการ
ครับ
ไปคนเดียวหรือว่าไปกับพระอาจารย์ 2 ต่อ
ไปสองต่อสอง
2ไม่มีค่ะจะมีคุณตาคุณยายญาติพี่น้องเรานะคะ
ครับผม อ่า ครับผม เข้าใจครับ
ค่ะ
ดีครับช่วยวัดช่วยวา
ค่
คือเรา
ครับ
ะก็ดิฉันก็มี
ช่วยกัน
ครับ
อาชีพทำนานะคะก็ว่างๆแต่ถ้าวันไหนไม่ว่างก็จะบอกพระอาจารย์ว่า
อ่า
ดิฉันไม่ว่าง
อ๋อครับผม
พี่ชายก็จะไปแทนนะคะ
ครับผม ได้
ก็ไม่ได้มีการว่าจะไป2 ต่อ 2ไม่เคยมีเลยค่ะ
คุณพี่อักษรนะ
ประภัสสรเข็มทองค่ะ
ประภัสสรคุณพี่อะไรนะ
สมศรีเข็มทองค่ะ
สมศรี ครับนี่แหละครับคุณพี่สมศรีเข็มทองและคุณพี่ประภัสสรเข็มทองนะครับเป็นญาติพี่น้องกันนะครับและคุณพ่อโดยที่นางสารนะครับท่านดีดูแลวัดดูกิจกรรมในวัดหลายๆอย่างนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนดีบุญนี่แหละครับสาธุชนคนดีบุญนะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนหรือผู้บริษัทต่างๆนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าประชาชนหรือว่าเจ้าของบริษัทนะครับขอเชิญนะครับร่วมบุญกันนะครับสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้มีพระมาบวชที่วัดนะไม่ต้องไปวัดอื่นนะครับเอาละครับเวลาดีๆสาระประโยชน์มากมายรายการสกลเดชนพเก้าสะพานบุญก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับรายการดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมและลาคณะกรรมการด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะ
ครับลาคุณจ้า
สวัสดีค่ะ